Toyota Innova เครื่องยนต์ สองจุดแปด ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะเหมาะมากเลยสำหรับใครกำลังมองหารถครอบครัวขนาดกลางนะคะ เพราะออปชันเขาให้มาค่อนข้างเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ ที่ว่าจะเป็น multifunction รับสายวางสายคำสั่งเสียงมีให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะคุณลูกค้าแล้วก็แอร์ได้เป็นออโต้ตัวเกียร์ตัวนี้เนี่ยได้เป็นอัตโนมัติค่ะ มีโหมดในส่วนของตัวประหยัดน้ำมันหรือโหมด power ให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าดูภายในนะคะเบาะน้องเนี่ยได้เป็นเบาะผ้านะคะลายเสือแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถครอบครัวตลอดกาล เหมาะกับการใช้งานยังไง ลูกค้าดูแค่ตรงนี้ค่ะ นี่ในส่วนของถาดวางองอาหารนะคะ มีให้ครบเลยนะคะสองจุดแน่นๆตั้งหลังคนขับนะคะ ใครนะคะมีลูกเล็กเด็กแรงนะคะกำลังมองหาตัวรถครอบครัวที่ไปใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ คันนี้นะคะจะขนคนขนของไม่มีปัญหาเลย ตอนสามเขาสามารถแขวนได้แบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเดือนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสดฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือถ้าหากลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เอาไปเลยค่ะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันนั้นกับรถครอบครัวตลอดกาล Innova ค่ะ